พุทธวจนะ ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ เรื่อง การบวชที่ไร้ประโยชน์ ภิกษุทั้งหลาย อาชีพต่ำที่สุดในบรรดาอาชีพทั้งหลาย คือการขอทาน ภิกษุทั้งหลายคำสาปแช่งอย่างยิ่งในโลกนี้ คือคำสาปแช่งว่า แกถือกระเบื้องในมือ เที่ยวขอทานเถอะ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย กุลบุตรทั้งหลาย เข้าถึงอาชีพนี้ เป็นผู้เป็นไปในอำนาจแห่งประโยชน์ เพราะอาศัยอำนาจแห่งประโยชน์ ไม่ใช่เป็นคนหนีราชทัณฑ์ ไม่ใช่เป็นคนขอให้โจรปล่อยตัวไปบวช ไม่ใช่เป็นคนหนีหนี้ ไม่ใช่เป็นคนหนีภัย ไม่ใช่เป็นคนไร้อาชีพจึงบวช อีกอย่างหนึ่ง กุลบุตรนี้บวชแล้ว โดยที่คิดเช่นนี้ว่า เราทั้งหลายเป็นผู้ถูกอย่างเอาแล้ว โดยชาติ ชรา มรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย เป็นผู้อันความทุกข์อย่างเอาแล้ว มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว ทำไฉน การทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ จะพึงปรากฏแก่เรา ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย แต่ว่ากุลบุตรผู้บวชแล้วอย่างนี้ กลับเป็นผู้มากไปด้วยอภิชฌา มีราคะแก่กล้าในกามทั้งหลาย มีจิตพยาบาท มีความดำริแห่งใจ เป็นไปในทางประทุษร้าย มีสติอันลืมหลงแล้ว ไม่มีสัมปชัญญะ มีจิตไม่ตั้งมั่นแล้ว มีจิตหมุนไปผิดแล้ว มีอินทรีย์อันตนไม่สำรวมแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือน ดุ้นฟืนจากเชิงตะกอนที่เผาศพ ยังมีไฟติดอยู่ทั้งสอง ตรงกลางก็เปื้อนอุจจาระ ย่อมใช้ประโยชน์เป็นไม้ใดบ้านเรือนก็ไม่ได้ ย่อมใช้ประโยชน์เป็นไม้ในป่าก็ไม่ได้ ข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวบุคคลนี้ว่า มีอุปมาเช่นนั้น คือ เป็นผู้เสื่อมจากโภคะแห่งคฤหัสถ์ด้วย ไม่ทำประโยชน์แห่งสมณะให้บริบูรณ์ด้วย